ถ้าว่าเรียกลุงเหลิมหรือว่าหน้าเหลิมมัน
ลุงเหลิมหมกเองเลยถ้าเป็นลุงเหลิมหมกเองเลย
เดี๋ยว
แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเหลิมไปแล้วแหละ
ลุงเหลิมกลับบ้านเลย
ต้องเรียกพี่เหลิมไว้
จะจะแจกโคงใครเอาโคงบ้างคะ โคงเนี่ยเดี๋ยวจะแจกโคงแล้ว
เอาให้
ใครอยากรู้บ้างว่าโคงคืออะไร
ให้เด็กไปล้างโคงเลย
นี่ไงโคง
อ๋อ
เอาไปเลย
ข้าวโพดเอามาย่างเหรอ
นี่แหละเขาเรียกว่าโคง
ย่างเหรอ โบงโบงเด็กโบงโบงเด็กโบง
รู้สึกว่าโบงติ่งโบงเหมือนบัลโลงเลย
เฮ้ย พ่อ ปิ้งมา พ่อปิ้งเลยเหรอบงบง
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เด็กบงเขาเรียก ว่า
เขาเรียกโคง
วงกาว่าสิงกา อยากเกี่ยวไฟไหม้เข้าพวก
คืนนี้จะนอนกี่ทุ่มเนี่ย
นั่นแหละ
ทุ่มก็ได้
นั่นแหละกัปตันมี
กี่ทุ่มก็ได้
ผมตังอยู่นะ
พ่อจะดูแล้วว่าพรุ่งนี้ใครจะหลับก่อนแล้วใครจะตื่นสาย
กี่ทุ่มก็ได้
เหรอ
ทุ่มก็ได้แต่ขอให้ถูก
เนี่ย
นี่นี่นี่
ฝั่งนี้ก็เตรียมอุปกรณ์กันใหญ่
ไม่เล่นเล่น
ฮัลโหล
มีกันแล้วปะ ยูเฟร โอ้ อันนี้อะไรนี่
อ่าอันนี้รกอันนี้รกเตือนรกเตือน
รอกรอกเตือนรอกรอกรอกเตือนมีปีกันเหรอ
ลูกบ้าวตัวเองแรงว่ะโอ้สงสารมันว่ะ
อ่ะส่งมาทานมัน
ปล่อยมันดีไหมเหรอ
ปล่อยเอาพี่ก้าวเอาไปปล่อยวัดเลยไปเนี่ยตอนตอนนี้กำลังหน้าปล่อยเลย
ไม่ใช่ตอนนี้มันตายแล้วพ่อ
อ๋อเหรอ
อะไรลูกอะไรตายลูก
อะไรตาย
อะไรตายปิ้งเหลนเลยลูก
หน่วยไม่ต้องกลัวนะ
เป็ดอ๋อเป็ด
ตายท่านโปจะเผาเอง
สวดกี่คืนดีอะ
สองคืน
สองคืน
คืน
อืม
นี่นี่กองบัญชาการของพ่อ
อืมมุมนี้มุมนี้เออมุมนี้มุมนี้เดียวแล้วมุมนี้เดียวแล้วเนี่ย
ดีใจดีใจแต่มาเจอ
ยินดีเลยครับว่างๆกันมาเลย ต่อไปใจรกเมียโบ๊ทจะทีนี้ผม
ไม่ก็มาอยู่พอนานแล้วตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำธุรกิจช่วยเมย์อยู่สักพักให้เอาซะ
อ๋อเดินมาดู เดินมาดูมุมนี้บ้างมุมนี้สวยมากเลยนั่งอยู่สองคน
รู้สึกว่ารถที่ตะวันจะไม่เห็น
นี่ มุมนี้มีสองคนศาลาเป็นไงบ้าง
ศาลานี้น่านอนอย่างยิ่ง
น่านอนอย่างยิ่งมีลำธารอยู่ข้างๆโอ้โห คืนนี้เราจะยึดตรงนี้เป็นที่มั่น โอ้โหเนี่ยดูมีจากด้วย
หนาวเราไม่กลัวยุงแล้วก็ไม่มี
ไอ้หนาวไม่กลัวหรอกไอ้ยุงไม่กลัวหรอกกลัวไม่หนาวอะสิ เดี๋ยวก็รู้แต่คืนนี้มีผ้าห่มเลยมั้ย ตอนนี้ตอนนี้อะไรนะเสบียงกลางผลงานก็โน่นนะ เป็นกองแล้ว อะไรนะยายานอนหลับอืมโหกับแก้มมินี่ เออมีอย่างนี้ด้วย
อันนี้ไม่ใช่กับแก้ม
อ๋อไม่ใช่กับแก้มโทรศัพท์ตอนนี้นิ่งเลยครับเพราะว่าอะไรนะสัญญาณไม่มี
สัญญาณต้องรอสัมปทานยอด
สัญญาณ อะไรนะยอดเขาไม่ใช่
ให้ไปตั้งเสา
ให้ไปตั้งเสายอดเขาก่อน เออมีแสงเทียนตามมา หืม <coughs> เอาบรรยากาศยามค่ำคืนมีเสียงลำธารนิดนึง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ทำไรฝั่งนี้ทำไร
ทำข้าวโพดปิ้ง
เอาทำข้าวโพดปิ้งภาษาใต้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ไม่รู้
เรียกอะไรเมื่อกี้
เอาเลยตับ
เขาเรียกโค้งเลยเปล่า
คงปิ้ง
เออ
กระป๋องกระป๋อง
ไม่ใช่ เออ
อีกทีเอาใหม่เอาใหม่
หมอคงโดนปิ้ง
เขาเรียกอะไรนะ ภาษาใต้เขาเรียกอะไรนะ
หมอคงปิ้ง
โคงปิ้งไหนชูดิชูดิชูดิ
งอคงเหรอ
อ๋อนั่นโอเคโคงปิ้งใครก่อไฟ
ใครก่อไฟ
ใครก่อไฟ
พี่อะไร
กับใครอ๋อกับพี่เหลิมอืม เอาละงานนี้พี่เหลิมสู้ขาดใจแล้ว นานๆในรอบอะไรนะ
พี่เหลือ
ในรอบพี่เหลิม
ในรอบกี่ปีนะที่เด็กสหัสวรรษเด็กเรียกพี่เหลิม ฝั่งนี้แผนกแม่ครัวโอ้โหนี่ดูดูดูนี่จานข้าวเราเป็นแบบนี้
สวนเปี่ยมสุขค่ะ
สวนเปี่ยมสุขเขาจัดให้แบบว่า original มากๆรู้เจ้าของสวนถือกาซะก่อน
เดี๋ยวก่อนไหนๆก็ขอไฟแล้วต้มน้ำร้อนตั้งไว้ด้วย
โอ้โหดูดูดูกาน้ำร้อนเขาซะก่อนเนี่ยหืมนี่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 แบบดั้งเดิมเลย จะท้องเสียไหมเนี่ย
ไม่หรอก
เสียใช้
ไม่เสียถ้าเสียมีช่างยนต์ใช่ไหม
ใช้แล้วใช้แล้ว
ใช่เลย
แสบตา
นี่โอ้โหมุมมากเลยเนี่ยโอ้โห
จมูกเลย
วันนี้พี่เหลิมสู้ขาดใจเพราะเด็กเรียกพี่
คนเขาตายอ่ะ
ไม่ได้นอนแน่คืนนี้
ใครสอนเนี่ย พ่อมันก็ไม่ได้สอนนะ
เรียกขึ้นมาเอง แต่ดอกเรียกเลยลุง
อืม
แล้วผมชักสีหน้าไม่พอใจไง
เออไอ้ส่วนเมียข้าพเจ้าแม่งก็นั่งทำแต่งานเนี่ยมึงมาเที่ยวนะเนี่ย มาเที่ยวนะเว้ยไม่ใช่มานั่งทำงาน เนี่ยเอาเถอะเอาไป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 
ยังไม่ได้เล่นเกม
อ่าน่าลูกบอกเลยเล่นเกม
ขายของอยู่
อ๋อเหรอ โอ้โหนี่น้ำพริก นี่น้ำพริกโจร พูดยังไงภาษาใต้น้ำจุบโจรนั้น อืมไข่โอ้โหฝักแถวนี้ทั้งนั้น
นี่อะไรกินหมด
นี่
อะไรผักปลูกเอง
โน่นแม่ มุมบ้าน
คงอะไร
หมอคง
โอเค
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เพิ่มเติมต่อว่ามีอะไรบ้าง นี่เนี่ยกับข้าวเราคืนนี้เอาข้าวเพียบ ปั๊บ อันนี้แกง
แกงปลาปลาแงะปลาแงะ
อ้าวแกงปลาแงะกับกับ
บอนมิ้นบอนมิ้น
บอนมิ้นปั๊บโอ้โหนี่อะไรนะ อย่างอื่นไม่รู้พม่าเติมสองชาม พม่าเติมสองชามอันนี้
แกงเลียง
โอ้โหแกงเลียง จบแน่นอนเกี้ยวกินอะไรบ้างแล้วเกี้ยวกินอะไร
ปลาแกง
ปลาแกงอร่อยไหม อร่อยบ้างใครทำ ย่าทำไหนคนไหนทำย่าทำใช่ไหม นี่ย่าทำเออ พรุ่งนี้รายงานต่อนะครับว่าเราจะมีเช้านี้อะไรเราจะทานด้วยกันบรรยากาศสวนเปี่ยมสุขครับ